สวัสดีครับ สวัสดีนะฮะ เอฟ ซี แฟนหวยนะครับสำหรับในผู้ที่จะโชคดีนะฮะถูกหวยฮานอยนะครับในงวดของวันนี้นะวันนี้มีหวยลาวด้วยนะครับสำหรับในงวดที่แล้วหวยลาวก็เข้านะเข้าต่อเนื่องหลายงวดแล้วนะครับวิ่งรูดฟันตัวเดียวก็ฟันก็เข้านะตัวเดียวในงวดที่แล้วฟันสองนะใครอยากได้คัดน้อยๆเน้นๆก็ข้อความข้างล่างเลยนะครับโดยเฉพาะเมื่อวานนี้นะฮะก็ในนะครับในสายด่วนเนาะสายด่วนเมื่อวานนี้ก็เฮงก็ปังนะครับเข้าไป ให้ไปสี่นะเมื่อวานนี้นะครับนี่ สายด่วนนะเงอเนี่ยสี่ก็ไปออกในที่ในสี่นะสี่เก้านะเสียดายไม่จับให้สี่เก้าแล้วก็มาสี่สามนะแล้วก็สี่หนึ่งนะอ่ะก็ไปเข้าในนะครับในที่ใน วี ไอ พี อ่ะใครอยากได้สายด่วนฮานอย แบบนี้ก็ลงที่นี่ที่เดียวนะข้อความสีฟ้าข้างล่างเลยเข้าไปรับแนวทางกันได้เลยนะครับเราสำหรับในของวันนี้แล้วก็ขอให้โชคดีด้วยกันนะครับมาดูนะฮะผลของเมื่อวานนี้กันก่อนเลยนะครับว่าจะเป็นยังไงกันบ้างนะครับลาวสตาร์ก็ยังไม่เข้านะถ้ายังไม่เข้าช่วงนี้ก็ไม่ต้องไปตามนะครับออกศูนย์ แปดเจ็ดศูนย์ศูนย์นะออกศูนย์ศูนย์นะ ปกติก็ออกตองแปดนะครับไม่เข้านะส่วนฮานอยพิเศษ นะครับให้ไปหกกับเจ็ดผลออกแปดสี่ เก้าแล้วก็เจ็ดหกนะก็มาเจ็ดหกหกเจ็ดเป็นในที่ในตัวกลับนะครับแล้วก็ในที่ในปกติ ปกติออกแปด ตองแปดเลยเนาะเออไม่โดนสักตัวเลยนะครับนี่ แปดไหนไม่แปดมาแปดแปดนะฮะเนาะไม่มานะครับส่วนในที่ใน วี ไอ พี นะฮะก็ออกไปในที่ในเก้า เก้าหกแล้วก็สี่หนึ่งก็เจาะเข้าสี่หนึ่งตรงๆนะ เน้นๆเลยสำหรับ เอฟ ซี ตัวยงเสียดายนะไม่ได้จับไปให้เก้าหกนะไม่งั้นก็เข้าบนล่าง นะครับส่วนในนอยรวมก็หนึ่งกับสองนะก็ไปเข้าหนึ่งสี่นะครับ วี ไอ พี นะสองก็ไม่มานะครับตัดตรงนี้เข้าไหมอ่ะไม่เข้านะไปเข้าใน ลาวสตาร์หรือเปล่าอ่ะไม่มีนะครับเนาะอ่ะนั่นแหละนะครับเข้าบ้างหลุดบ้างนะครับสำหรับในแนวทางหวยนะฮะก็มาดูนะครับแนวทางของในนะครับวันนี้ด้วยกันนะครับว่าจะได้เลขเด่นตัวเด่นตัวไหนนะครับเดี๋ยวใครอยากได้ชุดน้อยๆเน้นๆนะก็ข้อความสีฟ้าข้างล่างเลยนะเข้าไปรับแนวทางกันได้เนาะที่ปักหมุดไว้ให้แหละข้อความสีฟ้านะครับ เข้าบ้านเขียวนะเข้าฟรีนะเข้าไปรับแนวทางกันได้เลยนะครับพิเศษสำหรับในคลิปนี้เด้อนะครับ มาดูแนวทางแรกนะฮะก็จะเป็นในที่ในลาวสตาร์ ลาวสตาร์ก็จะเป็นเด่นแปดนะฟันแปดตัวเดียวเลยแล้วกันเนาะไม่เข้ามาหลายวันแล้ว ก็หวังว่าแปดจะมาแล้วกันนะครับส่วนในอีกชุดหนึ่งก็แปดห้า แปดหก แปดเจ็ดแล้วก็แปดแปดนะครับ ส่วนในสามตัวนะก็จะเป็นในที่ในสอง แปดหนึ่งนะครับ สองแปดหนึ่งแล้วก็จะเป็นในที่ในสี่ สี่แปดสาม สี่แปดสี่นะฮะ ก็สามตัวสามชุดนะติดไว้เลยกันนะครับติดไว้น้อยๆนะฮะพอได้ลุ้นนะไม่แน่ก็อาจจะโชคดีนะครับถูกสามตัววันนี้นี่ก็เป็นได้นะครับสำหรับในแนวทางแรกนะครับเนาะอ่ะก็ขอให้เข้าสักทีแล้วกันนะไม่เข้ามาหลายวันแล้วนะครับเนาะ ส่วนต่อไปนะครับก็จะเป็นที่ในฮานอยพิเศษ สำหรับในฮานอยพิเศษนะฮะในวันนี้ก็ให้ไปในที่ในสองกับสามแล้วกันนะ เมื่อวานเข้าอยู่นะแต่ก็ไม่ได้เป็นตัวที่ผมเน้นให้นะครับก็หวังว่าจะมาตัวเน้นแล้วกันนะครับในวันนี้นะครับก็ชุดแรกเด่นสอง ส่วนในที่เด่นสามนะครับ ก็ขอให้โชคดีนะครับกับในเด่นสองแล้วก็ในเด่นสามแล้วกันขอให้เข้าอีกถูกอีกแล้วกันนะครับสามตัว สามชุดนะฮะติดไว้น้อยๆแล้วกันนะพอได้ลุ้นไม่แน่ก็อาจจะโชคดี นะครับถูกสามตัวก็ได้ ต่อไปนะครับก็จะเป็นในที่ในฮานอยปกติ ปกติ ก็เด่นหนึ่งกับเด่นห้าแล้วกันนะครับ จับคู่ก็จะเป็นในที่ในชุดแรกนะครับในเด่นหนึ่ง ก็สำหรับในเด่นหนึ่งนะฮะส่วนในที่ในเด่นห้านะครับ อ่ะก็หวังว่าจะเข้าอีกแล้วกันนะครับสำหรับในวันนี้นะครับอ่ะไม่เข้าสิเออเมื่อวานนี้ไม่เข้านะเมื่อวานนี้ไม่ได้จับไปให้แปดแปดนะครับก็หวังว่าอ่ะถ้าเบิ้ลอีกก็เบิ้ลหนึ่งหนึ่งแล้วกันนะครับที่มีในเลขเด่นนะครับส่วนสามตัวนะครับก็จะเป็นในที่ในสี่หนึ่งสี่ ห้าห้าหนึ่งนะฮะแล้วก็จะเป็นในที่ในสองหนึ่งสอง แล้วก็สามตัวนะครับสามตัวสามชุดติดไว้แล้วกันนะฮะติดไว้น้อยๆนะครับพอได้ลุ้นนะไม่แน่ก็อาจจะโชคดีนะครับถูกสามตัวนี้ก็เป็นได้นะครับสำหรับในแนวทางของในวันนี้นะฮะเนาะอ่ะแคปหน้าจอกันไปนะครับนำไปพิจารณากันได้นะครับเนาะ เมื่อวานนี้ใครไม่ถูกนะครับเนาะวันนี้ก็ขอให้ ถูกแล้วกันนะครับเนาะ ส่วนต่อไปนะฮะก็จะเป็นที่ใน วี ไอ พี นะฮะ อ่ะ วี ไอ พี นะครับก็ให้ไปที่ในสองกับหนึ่งแล้วกันในวันนี้เมื่อวานนี้มาสี่หนึ่งนะฮะมาตรงๆเลยตัวเน้นๆเลยนะเสียดายไม่ได้จับไปให้เก้าหกนะไม่งั้นก็อาจจะเข้าบนล่างก็ได้ นะครับจับคู่นะครับในชุดแรกก็เป็นที่ในสองสี่ ก็ขอให้โชคดีแล้วกันนะครับ อ่ะเมื่อวานนี้ใครไม่ถูกนะวันนี้ก็ขอให้ถูกโชคดีนะฮะขอให้เฮงๆปังๆแล้วกันนะสำหรับใน วี ไอ พี เนาะ ส่วนต่อไปนะครับก็จะเป็นนะครับในที่ อีกชุดหนึ่งนะครับ อ่ะก็ขอให้โชคดีนะฮะกับใน วี ไอ พี แล้วกันนะครับ ติดไว้แล้วกันนะครับสามตัวนะสามตัวก็จะมีนะครับในที่ ก็สามตัวสามชุดนะฮะติดไว้แล้วกัน ติดไว้น้อยๆนะฮะพอได้ลุ้นแล้วกันนะครับเนาะ สำหรับในวันนี้นะฮะ ขอให้เข้าทั้งหวยฮานอยและก็หวยลาวนะครับต่อไปเป็นนอยรวม นอยรวมวันนี้ให้ไปในที่ในนะครับเจ็ดกับแปดแล้วกัน จับคู่นะฮะ อีกชุดหนึ่งเด่นแปด อ่ะก็หวังว่าจะเข้าแล้วกันนะถ้าเข้านอยแรกนอยถัดไปก็ไม่ต้องไปจับนะครับนอยรวมนะครับใน สามตัวในชุดเดียวก็ศูนย์ เจ็ด แปดนะอย่าลืมนำไปตัดด้วยนะครับก็จะเป็นแนวทางทั้งหมดของในวันนี้นะครับสำหรับในวันพุธที่ยี่สิบสี่นะวันนี้มีหวยลาวพัฒนาด้วยนะวันจันทร์ก็เฮงก็ปังนะครับฟันตัวเดียวสองนะเจาะสองห้าเน้นๆเลยนะครับสำหรับในวันนี้ฮานอยขอให้แตกสามนอยแล้วกันนะครับสำหรับในแนวทางวันนี้นะใครอยากได้ชุดน้อยๆเน้นๆก็ข้อความสีฟ้าข้างล่างเลยเข้ามารับแนวทางกันได้นะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะฮะสำหรับในคลิปนี้ก็สวัสดีครับ